หลังที่สามครับ มีบ่หลังนี่
ติ๊ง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 
ทิ้งอยู่บ่ โอ้โห ตุ้มยศ ตุ้มยศครับโอ้ยตัวใหญ่แห้ง พูด
ขาว
โอ้ยครับนี่
โอ้ยสวยอยู่จ้ะ
ตัวปลาขาว
โอ้งามแห้ง
ตัวใหญ่แห้งครับ ขอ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  โอ้ย แตกสวดเลยครับพุ่น
ปลาขาวปลาขาวเบา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ วันนี้เราพาพี่น้องเปลี่ยนหมายนะว่าเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวหาอยู่หากินจ้ะวันนี้ <laughs> นี่
แม่นครับ เปลี่ยน เปลี่ยนแผนใหม่ครับ
แม่นวันนี้พาพี่น้องมาลงน้ำเนาะ
ครับ
มาใส่ตุ่มเบิ่งจ้ะเพราะว่าเฮ็ดกะ ห่างเนาะ
แม่นครับ
ก็พอได้เก็บอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าจะลองอยากลองใส่ตุ่มเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิมาคือช่วงประมาณเดือนหยังเฮาใส่ให้ว่าผู้ปีฮะ
ช่วง ก็
เดือนมกรากุมภาเนาะช่วงประมาณนี้แหละจ้ะ
ละ แม่นประมาณหลังหลังปีใหม่ไปนี่ล่ะ
หลังปีใหม่นี่แหละจ้ะ แต่ว่ากะเขามาก็เห็นฮอดพี่น้องพี่น้องเพิ่นดังไฟเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
เฮามื้อนี้เฮาก็มาที่ภูบ้านหนองเม็กเนาะมาหาใส่แถวเฮาเคยแม่น
ตามลำห้วยลำห้องนี่แหละครับ
เคยเฮาใส่ทุกปีเนาะ
แม่นครับ
เฮาได้ตุ่มมามื้อนี้สิบหลังเท่านั้นล่ะจ้ะเพราะว่าตุ่มเก่าเฮาบ่ได้ตรวจสอบเนาะอันนี้ตุ่มใหม่เฮาสร้างมาแต่ปีที่แล้วเนาะ
ครับ แม่น แม่นครับ
บ่ได้ใช้งานจ้ะ
ปีที่แล้วสั่งมาแล้วล่ะครับบ่ได้มาใช้งานเลย
แม่น ค่ะไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าตุ่มเฮาสิบหลังนี่สิทำงานบ่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับสิหมานบ่ครับ
แม่นจ้ะไปจ้า
ไปครับ
หลังแรกของเฮาจ้ะ สาธุลูกหลานมา พออยู่ขอกินให้ลูกหลานมันหมานเด้อ ให้แล้วแรงแล้วง่าย แล้วน้องก็สิถ่ายพี่น้องมือจักสองสามหลังเนาะ แล้วก็สิมาล้านยางใส่ไปเรื่อยๆจ้ะ เคลียร์พื้นที่ ว่าน้ำใสดีแห้งจ้ะ ใส่หันบ่
ว่างบ่ล่ะ
ก็ต้องหาพื้นที่ว่างให้เพิ่นลงเสมอนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ ตุ่มมันลงเสมอกันครับ
แขนเสือบ่พันขึ้นเปียกเบิด ปีที่แล้วเฮา เฮาได้ใส่บ่บ่าว ตุ่ม
บ่ได้ใส่
เพราะว่าตุ่มนี่เฮาสั่งมาบ่ได้ใส่พอเทื่อเนาะมีแต่ใส่ตุ่มเก่าเมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะแต่ว่าปีกายนี่ว่าแม่นบ่ได้ใส่ตุ่มเลยเนาะเฮาเนาะ
แม่น
ก็ใส่อยู่ไปจักรอบหนึ่งสองรอบนี่ล่ะ มันหมานเด้อลูกหลานมาขออยู่ขอกิน เราก็สิใส่ไปน้ำ คลองจังซี่ล่ะจ้ะไปเรื่อยๆ เอาใบไม้ปกหลังเพิ่นไว้นำเบาๆ ไป หลังที่สองของเฮาจ้ะ ขอเพิ่นก็สิชันแหน่จักหน่อยเฮามาทุกปีหม้องนี้นี่มีมีงาใหม่หกขนาดนั้นว่าเนาะ ปีนี้สงสัยน้ำพัดไปเบิดจ้ะ มันมาน ตุ่มโยดตุ่มโกงเด้อ เอาตัวใหญ่ๆงามๆ แต่ว่าก็เห็นห้อยพี่น้องเพิ่นย่างลงอยู่เนาะ เขาใส่เบ็ดหรือใส่ตุ่มวะนี่ ไป หลังที่สามจ้ะ ใส่หลังนี้แล้วก็ จังไปพอกันอีกเรื่องตอนเฮายามเนาะบาดเนาะ มันมา ตุ่มโยดตุ่มโกงเด้อเขาหลายๆปลาซิวเขาปลาขาว ตัวงามๆ ลูกหลานมาขออยู่ขอกินให้ลูกหลานมันมาน เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวก็จะไปพอกัน อีก เทื่อหนึ่งตอนยามจ้ะ
ได้เวลายามตุ่มเฮาแล้วครับ
หลังแรกของเฮาจ้ะ
เฮาใส่ไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
ตื่นเต้นให้ได้กับยามตุ่ม
มาเบิ่งเบิ่งกันครับว่าหลังแรกเฮาจะเป็นจังได
แต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ยามที่หลังแรกที่เฮาใส่เลยเนาะ
แม่นครับ
เฮาสิเริ่มมาแต่หลัง
หลังที่หลังที่สองที่บ่าวราญมาใส่ทางนี้
บ่มี โอ้ยมีบ่น้อ
ขอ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  โอ้ย แตกสวดๆเลยครับพุ่น
ปลาขาวปลาขาวเบา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงามก่อน
นะครับ พุ่นอดต้นเลยครับ
ตัวเลย อ๋อหลังแรกของเราจ้ะมัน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 
หลังแรกของเราครับ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้งามเลยเฮาใส่น้ำแข็งไว้จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าการเดินทางของเฮาออกจากหม่องใส่ตุ่มไปหอดห้องพักน่ะประมาณยี่สิบกว่ากิโลเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเน่าเนาะจ้ะโอ้ยงามแฮง
ตัวงามเลยครับ ถือว่ามันนี่ครับ หลังที่สองครับ แดดสองนี่ด้วยครับหลังอยู่กลางแกงนี่ จังไรหลังนี่
ก็ก็ก็
โอ้ย ปลาขาวครับ
เขานี่อยู่เขานี่อยู่
เขาอยู่
เดี๋ยวเราก็ใส่โครงไก่คือเก่าเนาะ
แม่นครับ
โครงไก่สดจ้ะ ใช่ล่ะ
หลังที่สามครับ บ่หลังนี่
ติ๊ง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 
ทิ้งบ่ โอ้โห ตุ้มยศ ตุ้มยศครับโอ้ยตัวใหญ่แห้ง ปุ่น
เอา
โอ้ยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ มาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
โอ้ย ทางติดดินกันที่มันติดดินทางออกก่อน โอ้ยตัวใหญ่แห้ง คุณนะครับ
เอากล่องเขา
คุณ
เอากล่องเขามา
เดี๋ยว โอ้ย
โอ้ยใหญ่ครับขาวฮะ
โอ้ยครับไง
โอ้ยสวยอยู่จ้ะ
ตัวปลาขาว
โอ้ยงามแห้ง
ตัวใหญ่แห้งครับ หลังเขาครับ
เน้นเลย เพิ่นดึงคักแห้งเนาะ
โยดหนักดิ
หนักแห้ง แกะจักหน่อยกันจ้ะว่ามันดึงดึงบ่ออกเนาะ เพิ่นหนักแห้งเพิ่นอยู่น้ำหนักเพิ่นลงก้นเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเดี๋ยว
ตัวปลาครับ
โอ้ย
นะ
งามแห้ง
ตัวปลา เป็นต้นอ้วนนะครับ
มีตัวนี้งามเลยเนาะคุณนะ
นี่ครับ
ทางนี้อยู่ชั้นแห้งจ้ะมาลานเพิ่นจะลงไปเอาเอง อู้เห็นเห็นตัวปลาตัวละ เดี๋ยวเด้อ ยกเบิ้งมาเลย โอ้ย ปลาหงามคักมันนี่ น้ำเดือดบ่ โอ้ โอ้ย
โอ้เขาอยู่ครับ เขาอยู่เขาอยู่
แต่งามๆเลยจ้ะ มามากันมา ปูหินตัวน้อยๆเฮาบ่เอาเด้อจ้ะ เพราะว่ามาลาสนงเบิ่งแล้วเพิ่นแม่เพิ่นหลายแฮงอยู่น้ำขาเพิ่น แม่เพิ่นต้นน้อยๆดำๆคือกันกับกับปิงเนาะบ่าเนาะ
อืม
บ่เอาจ้ะ มาเห็นไหม งับขึ้นมาเลย บางหลังก็ใส่ไว้หมองลำบากนี่จักน้อยจ้ะ สนุกเป็นคนที่จ้ะ โอ้ยงามแห่งปลา ที่จะปลาขาวเนาะปลาซิวเขาก็มีอยู่จ้ะแต่บ่หลาย
นี่นะ บ่หลายปานใด
ปลาขาวนี่หลายแฮง เฮ็ดปลาสมพอดีนะลุนซ้ำนี่เนาะ
นี่ครับ
ฝักหลาบฝักก่อยปิ่งเนี่ยตำทั่วแซ่บขนาดละจ้ะปลาธรรมชาติเนาะ
นี่ ขาวไปนี่ไปกระเดิดผลมาเล็กน้อยเนาะ
ปลากระเดิดปลากระเดิดตัวสองตัวนี่นะจ้ะ
นี่ครับ
นี่กับบาลานลงไปเอาจ้ะ ขอบเพิ่นชันแฮง ขาสนง จังบ่ค่อยได้ตั้งแต่ปีไป จับจิงหรีดแล้วตกข้างหน้าขาพลิกแล้วก็เป็นขาแบบ มองได้ชันๆนี่สิ จังบ่ได้
อันนี้ที่นี่คือ
มีดบ่ หลังเหล็ก หลังเหล็กของเฮาเนาะนี่เนาะที่เฮาใส่ที่เหล็กเลย ใส่เหล็กหลังเหล็กของ มื้อนี้เลยจ้ะ
อยู่เป็นอยู่เป็นแห้งบ่แห้งมึง มันคือดี
โอ้เขาอยู่
แค่มึงเห็นตัวปลา
โอ้ยพุ่นน่ะได้หลายเติบอยู่
นี่อยู่ครับ ก็ได้อยู่
ปูยังน่ะ
ผู้หิน
ปูหินอุ้ย ปล่อยซะเอาเอาดอก ถ้าแม่นเอาเฮาก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวมือใหม่กันจ้ะ วันนี้บ่คันพร้อมเอาปูหิน แต่ว่าดองนั่นแสบแล้วเนาะแต่ว่าก่อนเฮาสิดองนี้ ต้องทำความสะอาดแบบขนาดสืบแปรงใหม่แปรงสีฟันใหม่เนาะ
อืม
มาคัดมาถูทีละตัวคัดเลือกเบิ่งจ้ะ ว่าจะน้องเคยเห็นเพิ่นโตเพิ่นหลาย มาขึ้นมา เอาไปดองเอาไปลาบเดี๋ยวเบิดละจ้ะปูแสบคือกัน เดี๋ยวมื้อหน้าก็มื้อนี้บ่ทันเอาจ้ะ โอ้ค่อยๆ เทเบิ่งเจ้าเทเป็นบ่ ตาคอหัวคอเออ
ปูหินยังยังตัวหนึ่ง
นี่จ้ะ ให้เจ้าออก พอดีปีในมกอยู่เนาะ
อืมโอ้ยได้อยู่
งามแห้งจากตัวปลาโอ้ย หุ่น รุ่นนี้เฮ็ดผสมพอดีเลยนะบ่าว
เกาะ นี่ครับ
มาแล้วมาแล้ว ว่าหันว่าหลังแหลกว่าแม่นเนาะ
เนี่ย
นี่หลังแหลกที่เขาใส่จ้ะว่าหันหลังที่สอง
ลง ลงหน้าลงหลังละ
เออ
ทางก็ยังหกแน่เด้อครับช่วง เบิ่งหลังนี่เป็นยังไง โตปลาก็ยังลอยเอาวนอยู่น้ำตุ่มอยู่ครับ
โอ้โหพี่เอาขึ้นมากินหัวสิ
โอ้เข้าไปปูนะ
โอ้โห
โอ้กอกอกอ
ก็ก็
นี่บ่
โอ้
โอ้ยมีแน่อยู่เพิ่นบ่ดินแห้ง
มันเย็นอากาศเย็นเพิ่นเลยบ่ตีแห้ง เก็บปูออกกันจ้ะ ถ้าไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวไล่เก็บเลยแหละ
มันสิได้ เครื่องโลหรือบ่ มีแต่ปลาขาวเนาะปลาซิวขาวว่อนเห็นขาวปานใด
ปลาซิวเขาเขาเห็นลอยอยู่ในเหอะเนาะ
แม่น
ก็ตัวใหญ่แห้งแต่แต่ว่าบ่เขา
แต่ แต่หล่นซ้ำในมือนี่ครับ
อืม
แต่ใสงามเลย
นี่นี่นี่ ปลาลอยตอมเสื้ออยู่วัน
แม่นลอยวนน้ำตุ่มครับ
ต้องใส่พี่น้องเพิ่นใส่
ใส่ดูเนาะ
ดูแล้วก็เพิ่นหลุงอาหารเนาะ
แม่นครับ
ไปเบิ่งก่อน
น้ำ น้ำใสดีแฮงครับ น้ำแนมเห็นเบิด ข้างล่าง
ใส่บ่
นี่บ่
ที่มันอยู่ค่ะ
หลังนี่เขาเคยมาใส่มันสิมีขอนใหม่ได้แถวนี้ น้ำพัดนี้เบิด
นี่เราก็เป็นตัวปลา
<laughs> ยกขึ้นเบิ่ง
โอ้ย
เป่าสะอาดบ่
บ่สะอาดปานใด เดี๋ยวบ่หลาย เดี๋ยวบ่พอหมก
พอหมกเลย
บ่เป็นแห้งโพด
เนาะ มันบ่มีหมองเหอะ
น้องใส่ดูนำมาจัก
แม่นก็เห็นห้อยพี่น้องเพิ่นใส่อยู่มีห้อยพี่น้องเพิ่นใส่
ไปอีกสามหลังแล้วบ่เนาะ
นั่ง ปลากระเดิด ไปเฮ็ดปลาแดก
ปลาขาวหน่อย
ว่าไปทอดกระเจี๊ยบไปปลากระเดิด
ๆทอดลาบได้เบิดละ
ไปฝักลาบอะไรครับ
แม่นตากแดดทอดก็ได้จ้ะ
นี่ปลาซิวขาวตัวนี้ หลุนอยู่เออที่เราเห็นนั่นมีแต่หลุนจังซี่เนาะ
นี่ปลาซิวขาวนี่ นี่จ้ะหุ่นแห้ง
ตัวใหญ่ครับ
อุ้ยไป
ลงมา อย่าเล่นไซเดอร์ลงมาเด้ ฟังห้องก็สั่นๆหน่อยเด้อครับ
นั่นๆๆหาแหงจังบ่อยู่คนแหงพุ่นใหญ่ๆบัด
ขาห่างๆ
หากะห่างๆคนก็ใหญ่ๆโอ้ก็เปลี่ยนให้แต่บ้าวมีดมันเป็น
เปลี่ยนใหม่
ของห้อยไข่ซะบัดนี้
นะลองมึง โอ้ยหมองใส่เนาะไว้ใส่ ไว้ผุนก็เริ่มน้ำเลิกแห้ง
นี่ตัวนี้เป่าสะอาดเลย
หื
เป่าสะอาดเลย
แมนบ่
อีหลี
สะอาดอีหลีบ่
สะอาดอีหลี
อันนี้ มุ้ยเนี่ยบ่เห็นตัวป่า
นะครับตัวโคกลางนี่
พุ่นน่ะ ปลาได้หลายเติบอยู่ตัวนั้น เอาไปเห็นไปถึงมัน
อืมเขาก็หมออยู่
นี่ อ๋อ เนี่ยมาเห็นตัวปลาว่าเปล่าสะอาด
มันแต่หมอเป่าสะอาดโอ้แต่ปลางามๆเนาะ
น้ำ แม่ครับ
นะตัวปลา
น้ำเพิ่นใสแห้งเพิ่นแนมแต่บ่เห็นตัวปลาเนอะ ก็ได้เครื่องกระติกกันเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ครับ พี่น้องเฮามาหาใส่ปูหินเด้อครับปูปูหยังล่ะ ปูหินปูผู้ปูขนเนาะ
ปูขน ปูขนปูตาม
นี่
ตัวยังไงที่เขาได้ประจำทุกปีเนาะ
แม่นครับ พี่น้องเพิ่นเอาโครงไก่มาใส่มาเหียบเสียไว้จังซี่ เวลาเพิ่นก็ย่างยามครับเพราะว่าเพิ่นสิออกมากินโครงไก่
มันเป็นปูปอนปูหินปูขนปูตาม
ปูขน
ตัวยังไง
แม่นครับ เวลาเพิ่นใส่ไว้แล้วเพิ่นก็สิย่างยามไป เพราะว่าเพิ่นสิออกมากินเพิ่นก็งุ่มเอาครับ ไปไปเบิ่งหลังสิ หลังไหนหลังที่แปดป่ะที่เก่า
อีกเนี่ยแล้วอีกสองหลังเนี่ยหลังอีกก็อีกหลังหนึ่ง
อีกสองหลัง
แต่ว่าสถานการณ์
มิดมีบ่
มิดมี
ห่วย สร้างว่าแท้ อาการมิดมี
ต้องใส่ส่วนทั้งผลเนาะส่วนทั้งใส่ที่แหลกเนาะสู้ตัว อู้อุทัยยืนคือโหดหลายเลย
บ่ โอ้คือหกแค่
โหดแล้ว ไม่ยังเขาเลย
ปลานั่นดิ
หน่อยนึง อืม
โอ้
โอเคคุณ
โอ้จะไปไผ่
โอ้ย
อืม
แล้วมันมีอาจารย์มานำเป็นจะ ใส่หมวกสวยไปเลยจ้ะ
ทำกับมานี่หรอเอาไปจังว่าออก
โอ้ย
โอ้ย
ขาดละ
ยังคือขาด
โอ้โปลงมาแล้ว
ปูบ่
มันพออยู่พอกินอยู่
มานี่หรอกแต่มัน เบิ่งทางหลังสุดท้ายห้องมัน หลังสุดท้ายของห้องครับ นี่เขาก็ได้ตัวมาสิบหลังครับมัน เบิ่งว่าจะมีบ่อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
มองนี้ ป่ากับประหัน ปีที่แล้วเขาปีก่อนเนาะมันปีที่แล้วเนาะ
นี่
ตุ่มก็ลงจนสิหักถิ่มเข่าคักแท้
ยกจนสิบ่ขึ้นเนาะ
แต่อู้มันโตป่าลอย แต่ว่าเพิ่นยังเพิ่นเหอะเนาะ
นี่ครับ
ปีนี้โตจ้ะ
ปีนี้น้ำ แห้งพัดเถอะนี้เบิด
ผมก็ตักใส่ไปผลเลยเนาะทุกปีเขาสิใส่ไปนำ
นี่ครับ มาใส่อ้อมโค้งเลื่อยโค้งมาพุ่นครับ
แต่ มื้อนี้เขาเอามากลุ่มมาเอามาลองเบิ่งก่อนจ้ะ อู้ปู ปูขาบนะไอ้
เป็น เป็นแปลนก็มีปูอยู่บ่เห็น
โครงไก่หัวตัวใหญ่ถึงแล้วปูนี่
โอ้
โอ้ขาบโครงไก่ขึ้นมาอัน
มันกัดตุ่มแล้วบ่
อืมมันกัดตุ่มขาดเลยบ่
สำคัญแห้งเลยปูนี่
เป็นแฮะ บ่ตีเลย
นี่เขาอยู่
เอาหลาย
บ่หลายปานใด
อ๋อพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วจ้ะ
ว่ากัน พอได้อยู่ได้กินอยู่มีแต่ปลาขาวเนาะไหมเนาะ
แม่ปลาซิวเขาบ่เคยเขาเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเพิ่นใส่ดูนั่นน่ะเนาะ
ใส่ดูอยู่เห็นเพราะว่าเห็นห้อย
แต่ว่าห้อยมันแปลนพุ่นน่ะโอ้ผลปลาแลนเซ้ย
หักใบใหม่ หักใบใหม่อยู่เพราะว่าพี่น้องเขาก็หักใบใหม่โผล่ล้างตุ่มไว้นํครับ
หาอยู่หากินเนาะ
หาอยู่หากินไป อยู่ไก่ป่าไก่ผู้ก็ดีจังนึงครับมีหม่องหาอยู่หากินหลายเนาะ
หลายอย่างเนาะ
แม่นครับ
ไปดูไผขยันก็ดี กิน
มีนาเฮ็ดน้ำเฮ็ดออกก็ หาเฮ็ด น้ำเฮ็ดค้อนก็มี มีหลายเฮ็ดครับ หาปูหาปลาปลาผู้ นานี่ก็หาใส่ตุ่มใส่หยังนะครับ
จะได้ก็ว่า เก็บ ผักคอนแคนเนาะ
แม่นครับ
ออก
หมวดผักก็หลายผักครับ
เดี๋ยวเขาสิเอาเมื่อเขาสิไปยามมึง
ผัก
ไอ้ปลาผู้เมียดเนาะผู้เหมือด
ผักเหมือด แม่ผักเหมือด เบิ่งผักเหมือดนี่ก็แซ่บเด้อครับกินกับต้ม กับลาบเนาะกับ
ตุ่มได้ไหมบอก
กับป่น
ปนกับแจวกับ
<laughs> กับป่นกับแจ่ว
ข้าวปุ้นจ้ะ
เอา
อืมนี่กายเครื่องติ๊กอยู่จ้ะแข็งเขาก็ใส่มานิดนึง
อืม มานอยู่ ปลาเฮามานอยู่ครับมัน
ตัวปลาเขา สวยๆอ่ะ
กล่องเป็นโนหมัวจ้ะกล่อง
จิ้มเลยติจ้า
จิ้มอยู่
เดี๋ยวจะไป เบิ่งอีกเทื่อนึงนี่นี่นี่ปูที่เพิ่นเอา เอาใส่เอาโครงไก่ใส่แต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นลูกเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นปูหินเด้อแต่อันนี้เป็นปูขนปูตามเนาะปูผู้นะจ๊ะ
นี่ แม่นครับ ปูผู้
เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ปล่อยเพิ่น เดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานของเฮาอยู่โลดเนาะ
ไปครับ แม่นครับ
ไปเบิ่งคักๆงามๆอยู่โลดพุ่นน่ะจ้ะ นี่จ้ะตัวปลาของเฮา งามๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เป็น ปลาขาวเนาะส่วนใหญ่เลยจ้ะ
แม่นเป็นปลาขาวครับปลา
ปลา
ซิวเขาจะบ่หลายครับ
แม่นแต่ว่าลอยนั่นมีแน่เนาะปลาซิวเขาเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็ลอง มายามเบิ่งเนาะลองมาใส่เบิ่งจ้ะเอามาสิบหลังเนาะเพราะว่าเฮาก็
แม่นครับ
บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิเข้าน้อยเข้าหลายบ่ฮู้ว่าพี่น้องเพิ่นสิมา ใส่ดูบ่จังซี่เนาะ
แม่นครับ
ก็เลยมาลองเบิ่งจ้ะหม้องเฮาเคยใส่ประจำทุกๆปีล่ะจ้ะ
ส่วนมากปลาซิวเขาเพิ่นสิเข้าช่วงพุ่นละช่วงน้ำเพิ่น
ขาดว่างพุ่นเนาะ
ขาดว่างน้ำเพิ่นเซาไหลเพิ่นครับ
ตอนนี้น้ำก็ยังยังไหลอยู่แต่ว่าก็ก็พอใส่ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะจ้ะ
ยังไหลแห้งครับ แม่นครับ
แต่ว่าใส่ตุ่มนี่สิใส่หม้องเก่าทุกมื้อบ่ได้เนาะ
แม่น
ต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ
ต้องบามือใส่สามสี่มือจังซี่จังว่าใส่ครับจำ
หม้องเก่าเนาะแต่ว่าคันเราสิใส่ต่อกันทุกมื้อก็ต้อง
แม่น
ขยับขึ้นไปอีกเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องพยายามเฮ็ดบดบ่คือเสียงรถแล่นหลายแท้ พุ่น นี่จ้ะแต่ว่าเราก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวสนองสิเอาไปทาเกลือปิ้งแล้วก็สิตำถั่วกินนะจ๊ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสนองสิเอาน้ำแข็งใส่เนาะ
แม่น
เอาน้ำแข็ง
สนุก
ใส่น้ำเพราะว่า
แข็งโปะครับ
แม่นเฮาเดินทางยี่สิบกว่ากิโลเนาะ
เดินทาง แมนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นท้องเพิ่นสิแตกเนาะจ้ะเวลาเฮาปิ้งเพิ่นสิบ่แซ่บเนาะบ่าเนาะ
เพื่อให้ความปลาเพิ่นยังสดครับ
แม่นเพราะว่าเฮาเทน้ำแข็งใส่กับน้ำเนี่ยนี่ เพิ่นก็สิเข้าไปในท้องปลาเนาะ
ให้ทองปลาครับ
ปลาเฮาก็สิใส่บ่แตกบ่เน่าบ่ เละเนาะบ่าเนาะนี่
แม่นครับ
ไปเฮ็ดปลาสมนัวจะไปปิ้งไปทอดไปลาบก็ยังสดๆคือเก่าจ้ะ นี่เป็นคลิป มาใส่ตุ่มเนาะ
แม่นครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนหยังก็เป็นแนวหาอยู่หากินนะจ๊ะ
เป็นเนี่ยหาอยู่หากินครับ
แม่นเพราะว่าทุกมื้อเฮาก็พาพี่น้องไป ไปหาเห็ดเนาะ
แม่นครับ
แล้วมื้อนี้ถ้าน้องขึ้นจากใส่ตุ่มเบิ่งก็เลยส่วนมาร้านผ้ามาใส่ตุ่มนะจ๊ะ กะมานพอได้อยู่ได้กินอยู่นะเกือบเต็มติ๊กอยู่จ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าตุ่มเฮาเอามาสิบหลังนะจ๊ะคันแม่นเฮาเอามาเบิดก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะว่าเนาะ
ตุ่มห้องกับว่าหลายครับมื้อนี้
แม่นจ้ะมื้ออื่นก็จังมาลุ้นมาตามเบิ่งเนาะจ้ะว่า เวลาส่งสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะบ่าวเนาะสิมาใส่ตุ่มหรือว่าสิไปเก็บเห็ดนะจ๊ะ
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสำหรับคลิปใหม่จากบาลานครับ
จ้าวันสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป่าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าดีแม่งลำด้วยลำด้วยจ้า